เชื่อได้ว่าหลายๆ คนที่รวยในวันนี้เนี่ยก็คงจะคิดว่าถ้าหากเรามีตังค์เท่าไหร่เราจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าโลกทุกวันนี้เนี่ยมันก็เปิดกว้างยานพาหนะก็มีหมด ขอแค่ให้มีตังค์แล้วก็เวลาก็พอ เราก็จะสามารถไปได้ทุกที่ ซึ่งถ้าหากใครคิดแบบนี้นะครับแอดก็ต้องขอบอกเลยว่าเพื่อนๆอาจจะคิดผิดก็ได้ครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ เราก็จะมากันกับสถานที่ที่ถึงแม้ว่าเราจะมีตังค์มีเวลามีอำนาจเยอะแค่ไหนนะครับ เราก็ห้ามไปครับ เพราะว่าถ้าหากเราไปแล้ว เราก็อาจจะเจอเรื่องราวเช่นเดียวกับคนเหล่านี้ยังไงล่ะครับ ที่สถานที่แห่งนั้นมันจะเป็นอะไร พวกเขาจะไปเจออะไรกันมาบ้าง เราก็มาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับ โดยเรื่องแรกนะครับมันจะพูดถึงเกาะสวยงามแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ทางใต้ของประเทศบราซิลห่างจากตัวแผ่นดินใหญ่ไปประมาณ 33 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเมื่อมองผ่านภายนอกมาจากทีแรกนะครับ เกาะแห่งนี้เนี่ยมันก็จะดูเหมือนเกาะทั่วไปครับ มีต้นไม้ขึ้นอุดมสมบูรณ์เขียวชอุ่มเลย เหมาะสำหรับจะไปถ่ายรูปมาลง IG มาก แต่ถึงแม้มันจะเหมาะสมขนาดไหนนะครับ มันก็ไม่มีใครกล้าไปเยือนที่เกาะแห่งนี้ครับ ที่เอาจริง ๆ แล้วก็คือมันไปไม่ได้นั่นแหละ ซึ่งถ้าหากมีใครแสลนเข้าไปนะครับ เราก็อาจจะโดนกองทัพบราซิลซอยหัวก่อน เพราะว่ารัฐบาลของเขานะครับกั้นห้ามไม่ให้เข้าไปครับ ที่สาเหตุของการห้ามเข้านั้นเนี่ยมันก็มาจากเรื่องเล่าต่อๆกันมาครับว่าเมื่อประมาณ100กว่าปีที่แล้วเนี่ยหรือประมาณช่วงปี 1900 นะครับมันก็ได้มีชาวประมงคนหนึ่งฮะพายเรือผ่านมายังเกาะนี้ที่ระหว่างพายมาเนี่ยชาวประมงก็เกิดแบบหิวไส้กิ่วขึ้นมาอย่างมากไงเขาก็เลยได้ทำการทอดสมอแล้วก็จอดเรือเพื่อจะลงมาสำรวจอาหารบนเกาะนี้ครับ ที่ว่ากันว่ามันก็มีแมกไม้สมบูรณ์อะไรมากมายเลย ซึ่งชาวนานะครับเมื่อได้เดินเข้ามาในป่าสักพักเนี่ยเขาก็เจอกับต้นกล้วยสวยหรูหนึ่งเลยครับเป็นกล้วยที่แบบสุกเหลืองอลามพร้อมที่จะคว้ากินได้เลย ชาวประมงก็เลยเกิดคิดขึ้นมาว่าถ้าจะหยิบกล้วยไปแค่หวีเดียวนี่มันก็น่าเสียดายนะเรากลับไปหยิบมาทั้งหยวกกล้วยเลยแล้วกัน จะได้เอากลับไปฝากครอบครัวแล้วก็ไปบอกครอบครัวด้วยถึงเรื่องราวเกาะอันสวยงามเหล่านี้ที่เขาได้พบมานะครับ เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วชาวประมงก็เลยจัดแจงปีนขึ้นโขดหินที่มันอยู่ใกล้ๆกับต้นกล้วยนะครับเพื่อจะให้มันอยู่สูงพอแล้วก็จะไปตัดหยวกกล้วยมาให้ได้ หลังจากนั้นก็ตัดไปร้องเพลงไปครับแล้วก็อาจักอยู่ๆนะครับเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีเหล็กอะไรเนี่ยมาบาดตรงชายโครงเขาอย่างรุนแรงครับทำให้ชาวประมงเนี่ยเกิดความเจ็บปวดอย่างมาก แล้วก็หงายหลังตึงตกลงจากโขดหินที่เขายืนอยู่เลยครับ หัวเนี่ยก็ไปฟาดกับพื้นหลังจากนั้นไอ้หยวกกล้วยที่เขาตัดมานะครับมันก็ตกลงมาทับเขา จุกเลย ที่เมื่อลุกขึ้นมานะครับ ชาวประมงก็ได้เหลือบไปมองที่ชายโครงของตัวเองไอ้ตรงที่เมื่อกี้เขารู้สึกเหมือนกับว่ามีเหล็กมาบาดนะแล้วเขาก็เห็นว่ามันมีเลือดครับ เลือดไหลออกมาเต็มเลยอาไปทั่วตัวเขานะครับ ซึ่งชาวประมงเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมาจากไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ รู้ได้อย่างเดียวว่าตอนนี้เนี่ยเขาต้องขอความช่วยเหลือด่วนครับ เพราะว่าถ้าหากเขาตายไปตอนนี้คงจะไม่มีใครมาเห็นเขาแน่เนื่องจากว่าเกาะร้างที่เขาอยู่นะครับมันเป็นเกาะไร้ผู้คนซึ่งห่างจากดินแดนแผ่นดินใหญ่บราซิลถึง 33 กิโลเมตรครับ ชาวประมงผู้นี้นะครับก็เลยได้รวบรวมสติคว้ากล้วยที่เขาเพิ่งตัดมาได้เมื่อกี้หอบกลับไปยังเรือครับหลังจากนั้นก็ยกสมอขึ้นแล้วก็รีบพายเรือบึดจ้ำบึดกลับเข้าแผ่นดินใหญ่เลย ซึ่งระหว่างที่พายไปนะครับเขาก็รู้สึกว่าเหนื่อยใจอย่างบอกไม่ถูกฮะ จนกระทั่งทำให้ตาของชายประมงคนนั้นนะครับเขาต้องหลับแล้วก็สลบหงายหลังตึงไปบนเรือลำนั้น ซึ่งก็ทำให้เรือลำที่ชายประมงได้พามานะครับมันต้องลอยเท้งเต้งอยู่กลางมหาสมุทรอีกประมาณ1วันครับ ก่อนที่มันจะได้ลอยไปติดฝั่งของบราซิลเข้า ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมันก็มีชายชาวประมงอีกกลุ่มหนึ่งครับกำลังทำการประมงอยู่แถวแถวชายฝั่งบราซิลนั่นแหละ แล้วก็ได้เหลือบไปเห็นกับอะไรแปลกๆลอยมา ซึ่งก็คือเรือของชายประมงคนที่ล้มตึงไปนั่นเอง พวกเขานะครับก็เลยได้พายเรือเข้าไปดูที่เมื่อชะเง้อหน้าเข้าไปดูก็ถึงกับต้องสะดุ้งสยองเลย เพราะว่าข้างในเรือนั้นนะครับมันเป็นร่างอันไร้วิญญาณของชายประมงที่ไปเก็บกล้วยมาเมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งกำลังนอนหงายหน้าตึงอยู่ท่ามกลางกองเลือดของตัวเองเลยครับ ว่าแต่อะไรกันล่ะ คือสาเหตุที่ทำให้เขาได้โดนจกแล้วก็เลือดออกเยอะขนาดนี้ มันก็ยังไม่มีใครรู้นะครับ จนกระทั่งในอีก 20 ปีต่อมาเนี่ย มันก็ได้มีผู้ดูแลประภาคารคนหนึ่งครับ เขาได้รับงานมอบหมายให้ไปดูแลประภาคารซึ่งอยู่บนเกาะร้างนั้นนะครับ ที่เจ้าหน้าที่ประภาคารคนนี้นะครับก็เห็นว่าเกาะมันร้างจะไปอยู่คนเดียวก็คงจะเหงาเหงียวเปล่าเปลี่ยวใจใช่ไหมครับเขาก็เลยได้หอบทั้งเมียทั้งลูกเขาเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่บนนั้นด้วยครับ ซึ่งตอนแรกๆที่เข้าไปเนี่ยชีวิตมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ก็ไปเปิดไฟประภาคารอะไรส่องไปเรื่อยมา แต่ถ้าว่ามีอยู่วันหนึ่งนะครับก็เหมือนกับว่ามันจะเกิดเรื่องประหลาดขึ้นที่ประภาคารแห่งนี้ครับ คืออยู่ๆไอ้ไฟของประภาคารเนี่ยมันก็ปิดมืดลงไม่ทำงานทำให้เรือที่แล่นผ่านไปผ่านมาตรงนั้นนะครับเขาเกิดมาด่าไปฟ้องพวกผู้ดูแลประภาคารที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่ว่าเฮ้ยไอ้นี่เอ็งดูแลประภาคารภาษาอะไรเนี่ยประภาคารบนเกาะร้างนั้นไม่เห็นทำงานเลย จนทำให้ทางกรมผู้ดูแลนะครับเขาต้องเดือดร้อนเลยฮะรีบส่งคนไปตรวจตาดูที่นั่นว่าไอ้พนักงานที่ไปทำงานบนประภาคารนั้นกับครอบครัวเนี่ยมันยังอยู่ดีกันหรือเปล่า คืออาจจะขาดตกบกพร่องเสบียงอาหารอะไรกันไหมแล้วก็เลยอยากจะมาประท้วงเจ้านายของพวกเขาไงถึงได้ไม่ยอมเปิดไฟประภาคารอะไรแบบนี้ ก็เลยส่งคนไปที่นั่นเพื่อจะไปเช็คดูครับ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ พนักงานประภาคารนั้นเนี่ยมันไม่ได้ประท้วง เพราะว่าเมื่อผู้ตรวจเช็คได้เข้าไปดูในประภาคารนะครับ สิ่งแรกที่เขาได้เห็นและต้องอึ้งตะลึงเลยก็คือซากศพต่างๆของครอบครัวทุกคนนะครับ ได้นอนตายเรียงรายอยู่บนเตียงท่ามกลางกองเลือดของพวกเขาครับ แล้วตามร่างกายของพวกเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะมีรูๆอะไรมาเจาะอยู่ทำให้เลือดออกอย่างมากมายนะครับ ซึ่งเมื่อนำร่างของคนเหล่านี้มาชันสูตรเนี่ยก็พบว่าอวัยวะภายในร่างกายของแต่ละคนนะครับมันจะมีลักษณะเหมือนกับโดนหลอมเหลวละลายน้ำกรดอะไรสาดเข้าไปข้างในร่างกายสักอย่างเลยเขาก็เลยได้นำร่างกายเหล่านี้เนี่ยมาตรวจสอบต่อหาเคมีข้างในครับแล้วก็พบว่ามันคือพิษของงูหัวหอกสีทองหรือที่เรียกว่า Golden Lancehead Viper ซึ่งนี่เองนะครับเป็นหนึ่งในงูชนิดที่พิษร้ายแรงที่สุดในโลกนะเพราะว่าพิษของมันเมื่อหากได้เข้าไปในร่างกายใครแล้วนะครับก็จะไปทำหน้าที่ในการกัดกร่อนทั้งเนื้อเยื่ออ่อนในร่างกายเนื้อเยื่อสมองเนื้อเยื่อลำไส้เนื้อเยื่อไตอะไรเนี่ยเหมือนกรดเลยด้วยสาเหตุที่ว่าไอ้พวกพิษเหล่านี้นะครับมันจะไปช่วยทำการย่อยสิ่งต่างๆเหล่านี้ก่อนเพื่อที่ว่าในเวลาต่อมางูมันจะสามารถเข้ามากัดกินร่างกายได้แบบสบายๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่งูพวกนี้เนี่ยมันจะใช้กัดนกแต่ว่าตอนนั้นมันดันมีคนเข้าไปในเกาะก็เลยโดนกัดเข้าไปครับและที่เดียวบนโลกที่งูชนิดนี้จะอยู่นะครับก็คือบนเกาะลึกลับแห่งนั้นนั่นแหละครับที่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมถึงไม่มีใครไปกล้าตั้งรกรากบนเกาะนั้นเลย แล้วก็ด้วยความที่ไม่มีใครขึ้นไปกล้าตั้งรกรากบนเกาะนั้นแหละครับมันก็เลยทำให้จำนวนงูบนเกาะนะครับได้เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นหลายเท่าหลายตัวเลย ที่เขาก็ได้มีการตีความเป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับว่างูนี้เนี่ยมันจะมีจำนวนมากขนาดที่ว่าทุกๆ1เมตรที่เราเดินไปนะครับเราจะเจองูอย่างน้อย1ตัวซึ่งก็ไม่ใช่แค่เจองูอยู่บนพื้นดินอย่างเดียวนะแต่ถ้าว่าคนที่จะเข้าไปในเกาะนั้นนะครับต้องระวังงูที่อยู่ข้างบนหัวแล้วก็ข้างๆตัวด้วยเพราะว่าอาหารของงูเหล่านี้นะครับมันคือนกฮะที่มาเกาะตามต้นไม้ ดังนั้นเนี่ยงูมันก็จะเลื้อยขึ้นไปตามกิ่งไม้ลำไม้อะไรแล้วก็ไปห้อยโหนตัวอยู่ตรงนั้นแหละครับเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมชาวประมงเก็บกล้วยคนแรกนะครับเขาถึงโดนฉกตรงช่วงชายโครงและปริศนาการตายของครอบครัวที่ประภาคารนะครับเขาก็ได้สรุปว่ามันก็น่าจะเกิดมาจากพิษงูนี่แหละแต่ก็ไม่รู้ว่าไปโดนกัดมาตอนไหนเนอะซึ่งจากเรื่องเล่าสยองทั้งหมดที่ได้เกิดขึ้นนี้เองนะครับมันก็เลยได้ทำให้เกาะแห่งนี้เนี่ยรับชื่อเล่นภายหลังว่าเป็นเกาะงูครับแล้วก็ได้ห้ามผู้คนเข้าไปยังเกาะแห่งนี้เนื่องด้วยความปลอดภัยนั่นเองซึ่งปัจจุบันกลุ่มคนที่เขาจะเข้าไปยังเกาะแห่งนี้นะครับก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่กลุ่มครับก็คือ 1 เหล่าทหารจากกองทัพเรือครับที่ก็ต้องรับหน้าที่ขึ้นไปเปลี่ยนแบตเตอรี่บนประภาคารคือใช้คนไม่ได้ใช้คนไปที่โดนงูกัดตลอด ซึ่งทหารเหล่านี้นะครับเขาก็ต้องทำการป้องกันอย่างสูงครับกับ 2 นักวิจัยที่ได้รับการอนุญาตได้เข้าไปศึกษาดูแลพวกพันธุ์สัตว์อะไรแบบนี้แล้วก็ 3 ครับพวกนักค้าของมืดที่มักจะแอบไปลักลอบจับงูหัวหอกทองนี่แหละมาขายครับเพราะว่าราคาของงูหัวหอกทองนี่นะครับมันขายได้ดีมากในตลาดมืดฮะแต่ส่วนใหญ่นะไอ้พวกที่เข้าไปลอบจับงูก็มักจะจบชีวิตด้วยการโดนงูพวกนี้แหละฉกกัดตายครับนี่แหละเนาะที่เขาเรียกว่าเวรกรรม แต่ถ้าหากเพื่อนๆยังคิดว่าเรื่องนี้มันโหดไม่พอนะครับช้าก่อนเรามาฟังกับเรื่องต่อไปครับที่โหดสลัดยิ่งกว่า แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเราด้วยนะครับแต่ก่อนจะไปฟังกันถ้าหากเพื่อนๆชอบเรื่องราวม่วนๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยเด้อเพื่อจะได้ฟังเรื่องราวที่แอดเอามาเสิร์ฟทุกครั้งเลยและถ้าอยากจะสนับสนุนแอดก็ยังมีสติ๊กเกอร์ลาย FNDiary นะครับผม โดยเกาะแห่งนี้นะครับมันมีชื่อว่าเกาะรามรีครับซึ่งจะตั้งอยู่ประมาณล่างๆของประเทศพม่าฮะ ซึ่งความน่ากลัวที่ได้เกิดขึ้นบนเกาะนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องเล่าขานที่เขาได้พูดเล่าๆต่อๆกันมาตั้งแต่สมัยของสงครามโลกเลยนะที่เรื่องมันจะมีอยู่ว่าในตอนนั้นนะครับมันก็จะมี2ประเทศมหาอำนาจครับนั่นก็คืออังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยมาแย่งอำนาจชิงดีชิงเด่นกันในย่านนั้นอยากจะเป็นเจ้าของเกาะแห่งนี้มากครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยอังกฤษนะครับเขาได้ไปยึดเกาะแห่งนี้มาก่อนตั้งแต่สมัยที่เขามาล่าอาณานิคมในชาวพม่านะครับแต่ว่าภายหลังช่วงสงครามโลกได้เกิดขึ้นมาเนี่ยญี่ปุ่นนะครับก็หึ่มมายึดไปครับที่มายึดไปแบบนี้เนี่ยอังกฤษก็ไม่ยอมสิครับเกาะนี้เนี่ยข้าได้มาล่าไปก่อนแล้วญี่ปุ่นจะเอามาได้อย่างไรก็เลยพยายามเพื่อที่จะไปแย่งคืนมาครับ โดยสาเหตุหลักๆที่ว่าทำไมถึงอยากได้เกาะนี้กันนักกันหนานะครับก็เพราะว่าบริเวณเกาะรามรีเนี่ยมันจะมีพื้นที่เป็นพื้นราบเยอะครับเหมาะสำหรับการจะนำเครื่องบินมาลงจอดแล้วก็สร้างเป็นฐานทัพอากาศอะไรก่อนจะบุกไปโจมตีเกาะอีกประเทศหนึ่งนะ นั่นเองแหละครับก็เลยทำให้เป็นที่อยากได้มากของใครหลายๆคนในช่วงสงครามนั่นเลย ซึ่งในวันที่ 21 มกราคมของปี 1945 นะครับมันก็จะเป็นวันที่อังกฤษเนี่ยมีแผนจะบุกเข้าไปในเกาะแล้วก็ไปยึดมาละซึ่งแผนการของเขาก็คือดีมากครับพายเรือเข้าไปนำกองทหารส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกองทหารอังกฤษหรือกองอินเดียนะครับ บุกเข้าไปเป็นทหารราบหลังจากนั้นก็ไปสาดใส่แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยคือถือมาไม่ว่าจะบอมปืนใหญ่นาวิกโยธินอะไรเนี่ยเอาไปฟาดบวกพวกญี่ปุ่นหมดเลยครับคืออย่าเรียกว่ามีแผนเลยดีกว่าอันนี้เรียกว่าพุ่งเข้าไปบวกตบเลยฮะ ซึ่งก็เหลือเชื่อครับว่ามันได้ผลครับเพราะว่าพวกญี่ปุ่นที่มันได้อยู่ในฐานทัพตอนนั้นนะครับเขาก็พยายามต่อต้านกำลังไว้อย่างสุดขีดฮะแต่ว่าทางอังกฤษนี่เนี่ยมันก็ได้บวกเข้าไปสาดกระสุนใส่มาเท่าไหร่ก็ไม่อั้นจนทำให้พวกญี่ปุ่นที่ได้ประจำอยู่ในฐานทัพนั้นนะครับต้องแบบไม่ไหวแล้วโว้ยเราสละฐานดีกว่าเพราะถ้าหากไม่สละฐานเนี่ยนะครับก็อาจจะโดนอังกฤษเนี่ยจับไปเป็นเชลยศึกได้ครับ ดังนั้นเองพวกญี่ปุ่นก็เลยได้ละทิ้งข้าวปั้นที่กำลังกินอยู่ตอนนั้นแล้วก็หอบไอเทมต่างๆที่พอจะไขว่คว้ามาได้นะครับหลังจากนั้นก็วิ่งถอยเข้าไปในป่าลึกของเกาะเลยเพราะว่าที่อีกฟากหนึ่งของเกาะรามรีนี่นะครับมันก็จะมีกองกำลังของทหารญี่ปุ่นกว่า1กองพันเนี่ยตั้งอยู่ครับโดยแผนการของชาวญี่ปุ่นที่ได้โดนตีแตกไปเนี่ย เขาก็กะว่าจะหนีไปรวบรวมตัวกับกองนั้นนะครับเสร็จแล้วก็จะไปตั้งกองขึ้นมาใหม่แล้วก็กลับมาบวกต่อพวกอังกฤษครับ ซึ่งการจะเดินทางไปยังกองพันนั้นให้เร็วที่สุดเนี่ยพวกเขาก็จำเป็นจะต้องเดินตัดผ่านป่าเข้าไปครับที่ก็แบบลึกเสียเหลือเกินคือถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นทางลัดที่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับมันก็ต้องใช้ระยะเวลาเดินกว่า16กิโลเมตรนะครับที่ก็จะเป็น16กิโลเมตรที่โหดมากเพราะว่าในป่าเนี่ยนะครับเขาจะต้องฝ่าทั้งความมืดความชื้นหนองเปียกๆบวกกับยังมีสัตว์มีพิษมากมายครับไม่ว่าจะเป็นยุงแมงป่องเงี้ยวเขี้ยวขอหรือว่าปลิงดูดเลือดอะไรกันแต่ว่าพี่ยุ่นของเราก็ไม่ยอมพ่ายครับเพราะว่าทางนี้เนี่ยมันเป็นทางเดียวที่เร็วที่สุดที่จะไปหาทหารอีกกองพันหนึ่งตรงอีกฟากหนึ่งของเกาะละในเวลานั้นเองนายทหารเกือบ 1,000 กว่านายนะครับก็เลยได้เดินหน้าฝ่าดงเข้าไปครับที่พวกเขาก็ไม่รู้หรอกว่าในนั้นเนี่ยมันมีสิ่งอะไรที่โหดได้ซ่อนตัวอยู่ ซึ่งไอสิ่งโหดๆที่ว่านี่นะครับมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทั้งแมงมุมปลิงแมงป่องพิษอะไรเนี่ยดูกากๆไปเลยครับหลายๆคนบอก SCP ไม่ใช่นะฮะแต่แอดเนี่ยก็ยังไม่บอกนะครับว่ามันคืออะไรเอาเป็นว่าให้ไปลุ้นกันก่อน ภาพตัดกลับมาที่พวกทหารอังกฤษครับที่พอหลังจากเห็นทหารญี่ปุ่นได้เดินเข้าไปในป่านั้นแล้วเนี่ยพวกเขาก็ไม่อยากจะวิ่งตามครับเพราะว่าป่ามันก็เละแล้วก็เฉอะแฉะอังกฤษรับไม่ได้ทำได้เพียงแค่ตั้งพวกกองพลต่างๆนะครับมาห้อมล้อมอยู่บริเวณพวกป่ารกชื้นที่ญี่ปุ่นได้เข้าไปก่อนเผื่อว่าถ้ามีญี่ปุ่นคนไหนหนีออกมาจากป่านะครับพวกอังกฤษเนี่ยก็จะได้จับเอาไปเป็นเชลยศึกเลย ซึ่งทางเดียวที่ญี่ปุ่นจะสามารถหลบหนีได้นะครับก็คือต้องมุ่งหน้าไปยังอีกฟากหนึ่งของป่าให้ได้ครับ เอาเป็นว่าพวกอังกฤษเนี่ยก็รอไปครับรอจนกระทั่งดึกเลยแต่ก็ไม่มีญี่ปุ่นหน้าไหนโผล่หัวออกมานะครับจนพวกเขาเนี่ยกำลังจะบอกว่าไปเข้านอนกันได้ละแต่ทันใดนั้นเองนะครับมันก็ได้มีเสียง ดังออกมาจากป่านะครับแบบเหมือนในเกมญี่ปุ่นเลยที่ก็ตามมาด้วยเสียงปืนยิงสาดต่อๆกันมาเป็นอีกช่วงๆหลังจากนั้นเสียงเหล่านั้นก็เงียบไปครับแล้วก็มีเสียงอ้อ อะไรดังขึ้นมาสลับกับเสียงปืนขึ้นมาใหม่สลับกันหลายรอบมากจนกระทั่งทหารอังกฤษที่ได้ลอยตรงนั้นนะครับคิดว่ามันมีอีหยังได้เกิดขึ้นในป่าวะหรือว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นแผนการหลอกล่อของพวกญี่ปุ่นให้เราได้เข้าไปในป่าหรือเปล่า อังกฤษนะครับก็ยิ่งไม่กล้าเข้าไปในป่านั้นใหญ่เลยยืนปักหลักอยู่ข้างนอกครับจนกระทั่งรุ่งเช้ามาถึงแล้วนกแร้งนกกาต่างๆนะครับก็เริ่มบินเข้าไปในป่าเพื่อจะไปจิกกัดกินศพของทหารญี่ปุ่นกว่าเกือบ 1,000 นายฮะ ที่ได้ตายไปในนั้นเรียบร้อยแล้วคือว่ากันว่าจากเหตุการณ์นี้นะครับมันมีทหารญี่ปุ่นที่รอดมาได้เพียงแค่ประมาณ20กว่านายเท่านั้นเองครับซึ่งเพื่อนๆก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่ามันมีอะไรอยู่ในนั้นเหรอคำตอบนะครับก็คือบึงที่ทหารญี่ปุ่นได้เข้าไปเนี่ยมันเป็นบึงที่ชาวพม่าต่างๆเขาเล่าขานกันมานานว่าอย่าไปเยือนนะครับเพราะว่ามันเป็นที่อาศัยอยู่ของจระเข้น้ำเค็มครับซึ่งก็มีนิสัยที่ดุร้ายแล้วก็ฉลาดมากกว่าจระเข้น้ำจืดเป็นร้อยๆเท่าฮะและด้วยความที่ชาวบ้านไม่ได้ไปเยือนไม่ได้ไปอะไรกันมานานนี่แหละก็เลยทำให้เป็นแหล่งกบดานของจระเข้ที่ทำให้มันขยายร่างได้ใหญ่ถึง7เมตรนะครับแล้วก็มีความหนักกว่าไม่รู้กี่กิโล ซึ่งไอ้วิธีการล่าเหยื่อของจระเข้พวกนี้เนี่ยมันจะฉลาดมากมันก็จะเอาตัวมันเนี่ยดำลงไปในน้ำแล้วก็จะลูกตามันโผล่ใช่ไหมครับแล้วมันก็จะไม่ล่าตอนกลางวันด้วยนะรอให้เหยื่อเนี่ยมันมาตอนกลางคืนก่อนครับ เพื่อที่ว่าเหยื่อจะมองมันได้ไม่สะดวก คือถ้าใครเคยฟังเรื่องไอ้ด่างเกยชัยหรือว่าไอ้ด่างบางมุดที่แอดเล่านะครับก็น่าจะพอเข้าใจถึงความโหดของจระเข้ชนิดได้ แล้วนี่ลองคิดดูสิครับว่ามันไม่ได้มีแค่บางมุดหรือเกยชัยตัวเดียว แต่ว่ากันว่ามันมีจระเข้น้ำเค็มอยู่ในช่วงนั้นนะครับประมาณ100กว่าตัวเลยฮะที่ก็ฉลาดด้วยไม่ล่าคนตอนกลางวันไงรอให้มันตอนกลางคืนก่อนปล่อยให้ทหารญี่ปุ่นนะครับเดินเข้ามาในบึงหนืดๆตรงถึงกลางบึงแล้วเนี่ยที่แบบพอถึงกลางบึงมันก็หนืดจะแบบว่าก้าวเท้าอะไรก็ยากใช่ไหมครับซึ่งพอมาถึงตรงจุดนั้นแหละครับจระเข้ก็บอกเฮ้ยพวกเราเปิบว่ะซึ่งจากคำบอกเล่าของทหารญี่ปุ่นกว่า20คนที่เขาได้หนีรอดออกมาได้แล้วก็มาโดนทหารอังกฤษจับไปเป็นเชลยศึกนะครับเขาบอกว่าเขารู้สึกดีใจมากที่โดนทหารอังกฤษจับไปเป็นเชลยครับเพราะว่าภาพที่พวกเขาได้เห็นในวันนั้นเนี่ยก็คือภาพที่เหล่าจระเข้นะครับมันกระโดดงับเอาพวกเพื่อนกองพันทหารของเขาเนี่ยสะบัดนานาเลยหลังจากนั้นพอกัดเสร็จคนนึงนะครับมันก็สะบัดทิ้งแล้วก็พุ่งไปกระโดดงาบทหารอีกคนนึงครับคือแบบนี้ไม่เรียกว่ามันล่าเพราะหิวแล้วแต่ล่าเพราะเหมือนกับทัวร์จีนลงโต๊ะบุฟเฟ่เลยนะครับเอาเป็นว่าทุกวันนี้นะครับเกาะแห่งนี้เนี่ยก็เลยขึ้นชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ไม่ควรไปอยู่เลยครับแล้วก็มีน้อยคนมากที่จะเข้าไปเหยียบเกาะแห่งนี้เพราะว่ารู้กันแล้วนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งนั่นแหละครับก็คือเรื่องราวของสถานที่ที่ไม่ควรจะไปแต่ก็ดันมีคนสแลนเข้าไปนะครับสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเด้อบ๊ายบาย